ใครที่ชอบเสี่ยงโชคแนะนำเป็นรุ่นท้าวเวสสุวรรณค่ะ ท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งการเงินโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ รุ่นนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคทั้งเช้าทั้งเย็น หรืออยากได้เด่นๆในเรื่องของโชคลาภทำเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หรือคนที่มีปัญหาในเรื่องของปีชงนะคะ แนะนำรุ่นท้าวเวสสุวรรณ แต่ถ้าใครอยากได้เด่นในเรื่องของณเมตตาค้าขายอยู่ทำงานมีเจ้านายอยากให้แฟนรักแฟนหลงโอนเงินให้บ่อยๆ เน้นในเรื่องของณเมตตาพี่แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ กระเป๋าสตางค์ใบสั้นหนังวัวตอนนี้จะมีให้เลือกสองรุ่นนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ รุ่นณเมตตาแล้วก็รุ่นโชคลาภนะคะ ซึ่งพุทธคุณด้านในก็จะมีให้ครบเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพุทธคุณของยันเศรษฐี พุทธคุณของยันพลังตัวเลขสิบหกตัวเสริมในเรื่องของโชคลาภณเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นอกจากนั้นแล้วก็จะมีพุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงินที่มาจากคนเกื้อคนหนุนคนค้ำคนคุณด้วย สี่สองแปดเก้าหกสามเก้าห้า ก็จะมีพุทธคุณเสริมในเรื่องของโชคลาภเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าอยากได้แรงในเรื่องของณเมตตาพินแนะนำเป็นรุ่นแม่นางกวัก แต่ถ้าอยากได้เด่นๆในเรื่องของโชคลาภนะคะ ชอบเสี่ยงโชคทุกๆวันหรือมีปัญหาเรื่องปีชง แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ใบสีเขียวหนังวัวจะมีให้เลือกรุ่นด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ชักได้เลยนะคะที่ตะกร้านะคะ ซึ่งใบสีเขียวนี้คนเกิดวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันอาทิตย์ใช้กระเป๋าสตางค์ใบสีเขียว และเป็นมงคลเสริมการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆเลยนะคะ